นานามิแอนิเมชั่น ภูมิใจเสนอ Sayongonline ตอน อะไรอยู่ในบ่อน้ำ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องของเอก ครอบครัวของเอกอาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยวในสวนหลังหนึ่ง ห่างไกลจากเขตชุมชนพอสมควร เพราะพ่อของเอกนั้นไม่ชอบความวุ่นวายในเขตชุมชน หลังจากย้ายเข้าบ้านใหม่วันแรก เอกก็ขออนุญาตพ่อชวนเพื่อนที่มหาวิทยาลัยมากินเลี้ยงที่บ้านใหม่ หลังจากกินเลี้ยงกันเสร็จ ทุกคนก็พากันเข้านอนในห้องโถงชั้นล่างของบ้าน พอนอนไปได้สักพัก บอยก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่แถวหลังบ้าน เขาคิดว่าเพื่อนคงลุกไปทำอะไร จึงลองเดินไปดู แต่พอเดินออกมาจนถึงหลังบ้าน กลับไม่เห็นใครอยู่เลย และในขณะที่เอกกำลังหันหลังกลับเข้าไปในบ้านนั่นเอง เอกก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบ่อน้ำหลังบ้าน คล้ายมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ในบ่อน้ำนั้น พอเอกมองลงไปในบ่อน้ำก็ไม่เห็นอะไร เพราะมันมืดเกินไป เขาจึงเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบไฟฉายมาส่องดู เมื่อได้ไฟฉาย เอกก็รีบเดินตรงมาที่บ่อน้ำทันที และเมื่อแสงของไฟฉายส่องลงไปในบ่อน้ำก็กระทบกับอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นเป็นสีขาวซีดๆ เมื่อมองดูดีๆ รูปร่างมันคือคนแน่ๆ ใช่แล้ว นี่มันศพของคนที่กำลังขึ้นอืด เอกรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน ร้องตะโกนด้วยความตกใจ จนทุกคนต้องตื่นขึ้นมาดู เอกเล่าให้ทุกคนฟังว่า เห็นศพในบ่อน้ำหลังบ้าน พอทุกคนไปดูก็ถึงกับผงะ เพราะในบ่อน้ำมีศพของคนอยู่จริงๆ พ่อของเอกจึงโทรไปแจ้งความ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและมูลนิธิมาชันสูตรก็สรุปได้ว่า น่าจะตายมานานเป็นอาทิตย์แล้ว ก่อนที่ครอบครัวของเอกจะย้ายเข้ามาเสียอีก เดาว่าน่าจะมีการฆ่ากันตาย แล้วเอาศพมาทิ้งไว้ในบ่อเพื่ออำพรางคดีนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ